ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่NatyimChannel วันนี้เราให้โอ๊ตถ่ายแทนนะครับ เราขี้เกียจถือแล้วกล้องมันหนักใช่ไหม วันนี้มีเรื่องคือเราอ่ะ มีงานตอนเช้าต้องไปลงพื้นที่ช่วยถ่ายถ่ายสอสอหาเสียงอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เว้ย คือต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง แล้วพอไปถึงเสร็จปุ๊บเว้ย เราก็เลยรอไปเรื่อยเจ็ดโมงใกล้ๆเจ็ดโมงเราโทรหาพี่คนนั้น เอ้ยพี่อยู่ไหนอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ตอบเว้ย แล้วสักแป๊บเราโทรไปอีกรอบ เขาตอบเขาบอกอ้าวไม่ใช่วันนี้นี่วันอาทิตย์จบครับชีวิตจบ แล้วเราต้องมีงานต่อเที่ยงเที่ยงแล้วคือแบบไม่อยากเข้าบ้าน เราก็เลยถามเพื่อนคนนึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาพอดีเฮ้เขาเป็นเพื่อนที่เล่นยิมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราถามว่าแถวแถวใกล้ๆละแวกเนี้ยมีที่นอนที่ไหนบ้างมันก็เลยนำมา ทีทีที
เดี๋ยวเราพาไปนวด เพราะว่าเคยไปบ่อยๆ
จริงเหรอ อ๋อ
เออ
มันอยู่ตรงไหน บี ที เอส เอกมัยเหรอ
อ่าใช่ครับลงมา บี ที เอส เอกมัยมันจะอยู่ตรงข้างล่างจะมีร้านกาแฟอยู่อะนะครับ
อ๋อนี่คือเหมือนถ่ายคลิปอยู่แต่มันไม่ไหวเอ้ยตากล้องเจ็บจริงนะฮะ
ในนั่งนี้ก่อนนะ
ไม่ใช่อยู่ไหนเงงเงงงงะวันนี้จะไม่มีตากล้องละมั้งสงสัยต้องถ่ายเอง
เดี๋ยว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 เราพาไปนวด
ใช่เดี๋ยวเราพาไปนวดโอเคเถอะอย่าเรื่องมากเลยเร็ว acting นะครับ acting เล่นใหญ่นะฮะเล่นใหญ่จัดใหญ่นะครับผมนี่
เฮ้ยมันเป็นเป็นเป็นทุกคลิปเลยนะ
<laughs> ขอบคุณนะครับที่ช่วยเหลือไปตรงไหน
เดินทะลุร้านร้านกาแฟก็ได้
คุณป้าสวัสดีครับ <laughs> กดมาชั้นสามอืม
ร้านชื่อร้านแนบ
น่าร้านแนปใช
แนบแนบซาลอนนะฮะแนปสลีปเนี่ย
่ แนปสลีฟเออแนปสลีฟ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเอาตายหาแล้วพูดชื่อร้านผิดเลย
ใช่ปกติจะนวดอะไรบ้าง
นวดหัวไงฮะนวดหัวเวลาสมมติแบบ
อ๋อเออเหรอ
กินมาหรือว่าอะไรเงี้ย
เออคือตอนนี้แบบง่วงง่วงแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
นอนนอนคือคือสมมตินวดเงี้ยเราสามารถนอนได้
ใช่ อ๋อสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเราจะเป็นเหมือนกับการจำลองการสระผมแต่จะเพิ่มการนวดศีรษะเข้าไป
โอ
แต่ว่าที่เนี่ยเราจะไม่ได้แค่นวดหัวอย่างเดียวครับ
้
จะมีนวดหัวคอบ่าไหล่แขนแล้วก็นิ้วมือด้วย
อืม
แล้วทีเนี้ยของเราจะมีตัวผลิตภัณฑ์อยู่สองอย่าง
อ๋อ ครับ
อย่างตัวแรกเนี่ยเรียกว่า signature มันจะเหมือนกับการสระผมครับ แต่จะเพิ่มการนวดศีรษะเข้าไป สี่สิบห้า นาทีเราจะใช่
นวดศีรษะสี่สิบห้านาที
จากนั้นก็จะเป็นนวดคอบ่าไหล่แขนครับ จากนั้นก็เป็นการสระผมให้ปกติเลย
โอ้หลับ หลับได้เลยนะเว้ยเฮ้ย
ซึ่งซึ่งมันก็เหมือนการทรีทเมนต์มาครับใช่ปะ
เออ
เหมือนการทำทรีทเมนต์ครับ
ไปทำสีผมไงฮะมันก็ต้องทรีทเมนต์
อ๋อ เออเออเออใช่และอีกอย่างหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวทรีทเมนต์เลย ตัวนี้ใช้เวลานวดค่อนข้างนาน นวดชั่วโมงครึ่ง
อืม
ตัวแรกมันนวดแค่สี่สิบห้า แต่ตัวที่สองเนี่ยมันนวดศีรษะอยู่ที่ชั่วโมงครึ่ง
นวดไปหลับไป
ใช่มีสักนวดสิบชั่วโมงไหม
อ๋อ
ถ้างั้นต้องนอนที่นี่ดีกว่าครับ
อ่ะนอนอย่างนั้นเดี๋ยวนัดขอสองชั่วโมงแล้วกัน
เอางั้นเลย
เออ
ได
โอ้เคได้อุ้ยโอ้ยขอโทษครับผมอ่ะนอน
อ่ะยังยังยังอันนี้มันที่เก็บ
อ๋อ
นี่ครับ
อู้
นี่นอนนอนนอน นอนอะไรเงี้ยเออ ใช่
กลับไปเล่นที่บ้านเลยดีกลับไปเล่นที่บ้าน อืมโอ้โห เวลามันพร้อมนอนจริงๆตีสี่ของเราที่จะ shutdown ชื่อว่า Nap Sleep Salon นะครับ มันเหมือนกับว่าการงีบมางีบ จริงๆอ่ะ คือคนที่เล่นยิมอ่ะเนาะเหมาะมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ คือเล่นเล่นอยู่แล้วเหนื่อยล้าเมื่อยอะไรเงี้ยมาได้เลยนะ
เหมือนมีการคลายเส้นคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แทนที่เราจะไปเสียคลายเส้น สองพันห้าร้อย แป๊บแป๊บแป๊บอะไรเงี้ย เรามาที่นี่ดีกว่าถูกกว่าเยอะเลย ใช่ครับใครเอามือมาจิ้มปากกูเนี่ย เป็นไรอ่า
ขาระบมปวดขา story ของ อี พี นี้นะครับปวดขา
นี่ก็จะปากห้อยนิดนึงนะฮะนี่
จะเป็นท่ารองคอ
เป็นบริการพิเศษครับ
โอ๊ตหิวข้าวไหมฮะ
พี่โอไม่ใช่
จะบอกว่าโอ๊ตอะต้องได้รับการแบบนวดสมองเยอะมาก เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
มันเป็นคนมึนฮะ การนวดสมองมันทำให้เลือดไปไหลเวียนได้ดีขึ้นเออเพราะช่วงนี้คือเลือดแบบขาดอะเป็นช่วงๆ
อื ม อืม
ใช่
<laughs>
โอ้ มีของสุดพิเศษนะครับ ใช่ไหม อันนี้ของเซอร์ไพรส์
ค่ะ
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห นี่ของโปรดเลยเว้ย อันนี้แม่นวดอะไรครับเนี่ย แม่นวดอะไรฮะ
นวดไทยค่ะ
อ๋อนวดไทย นี่คือของแถมเรานะครับวันนี้
แม่ได้ไง แม่นวดดีมากนะ
อ่า นี่รับจ้างรีวิวชั่วทั่วราชอาณาจักรนะครับผม
<laughs>
ต้องนวดอย่างนี้ก่อน
วอร์มค่ะวอร์ม
คุณแม่ข้ามขั้นไม่ได้ใช่ไหม เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
ใช่เราต้องไปขั้นเป็นตอนนะจะมา
ข้ามขั้นตอนไม่ได้
ถอดเสื้อเลยอยู่ๆไม่ได้
อ่ะ
อ่า
เฮ้ย
โชว์แผ่นหลังนะฮะนี่เราจะเห็นหลังเนียนๆนะฮะ
สิววะอ๋อสิวนะ
เนียนๆ
นอนลงเลยค่ะ
อืม อย่าดื้อ
เนียนไหม อย่าดื้ออย่าดื้อจากคลินิกนะครับผมมาเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะฮะ
ด่วนด่วนฮะ
นี่นะครับนี่เขียนนมเล่นได้นะฮะ
เออ เออเออ
คุณแม่ข้ามขั้นคุณแม่ไม่งง
ใช่โอ้ โห โอ้ย
ได้เลยใช่ไหมครับถึงนะ
ได้ครับอือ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 
ระวังหัวแหวนเพชรของคุณแม่ด้วยนะ
เออใช่
ถ้ามันหายก็เอากับคุณ
เฮ้ยแต่มือมือคุณแม่นุ่มมากเลยนะ
ก็นวดไทยเหมือนกัน
โอ้ โอ้ คุณแม่เจ็บมากเลยนะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันโดนเส้นเหรอครับคุณแม่
ฮะ
ใช่
อ๋อคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ป้าหยิน
ฮะ
แม่หยิน
แม่หยินฝากแม่หยินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับกาเบอร์เบอร์อะไรครับแม่
พูดมากไม่ดีเลย
อันนี้เคย acting นะครับทุกคนจริงๆเขานวดดีมาก acting acting คือมาที่เนี่ยมาได้ทั้งวันเลยนะ มาอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
ไม่พูดถึงมันก็มันก็มีอะไรให้ทำหลายอย่าง
ใช่
ใช่